สวัสดีค่ะ นิกนะคะจากชนาร้อยวงค่ะ วันนี้มีคนถามมาว่าทำยังไงดีคะ มีริ้วรอยแล้วยังอายุไม่เยอะเลย เอางี้เรามาตกลงกันก่อนนะว่าริ้วรอยเนี่ยมันเกิดจาก3อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือแสงแดด อย่างที่2คือการแสดงอารมณ์ทางสีหน้านะ แล้วก็อย่างที่3ก็คือ free radical อนุมูลอิสระค่ะ วันนี้เรามาพูดอย่างแรกกันก่อนเลย อย่างแรกก็คือแสงแดด แสงแดดเนี่ยมันก็มีทั้งแสงแดดจากพระอาทิตย์ แล้วก็แสงแดดจากหลอดไฟอะนะคะ ทีนี้ว่าแสงแดดจากพระอาทิตย์กับแสงแดดจากหลอดไฟเนี่ยเขาให้อะไรบ้าง เขาให้รังสีเรามาเป็นของขวัญจ้าเป็นรังสี UV ได้ทั้ง UVA และ UVB UVA aging ได้จากหลอดไฟ UVB burn ได้จากความร้อนของพระอาทิตย์นะคะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ความร้อนเหล่านี้ทั้งหมดทำให้เกิด ริ้วรอยหมองคล้ำทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เกิดจุดด่างดำและท้ายที่สุดแล้ว รุนแรงที่สุดคือทำให้เกิดเป็นมะเร็งผิวหนังขึ้นมา ไม่ได้บอกว่าอย่างแรกจะต้องเป็นพวกนี้พวกนี้ก่อนจะเกิดเป็นมะเร็งเราอาจจะเป็นมะเร็งได้เลย แล้วก็ไม่เกิดพวกนี้ก็ได้ ทีนี้แล้วนอกจากพระอาทิตย์นอกจากหลอดไฟแล้ว ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่ากลัวเลยก็คือว่าเราไม่รู้ตัวแน่นอน เช่น เวลาเราทำข้าว ความร้อนจากกระทะ ความร้อนจากหม้อ มันทำให้เราเกิดฝ้า เกิดจุดด่างดำ เกิดริ้วรอยได้เหมือนกัน ทีนี้มี่ก็ไปเจอด้วยความที่เรียนศาสตร์ชะลอวัยเนาะ เราก็ไป search หาว่าอะไรเนี่ยมันดีเหมาะกับเรา ก็ไปเจอ product ตัวหนึ่งค่ะ รู้สึกว่ามันแบบงามมากๆ เพราะว่ามันป้องกันการเกิดพิษเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้น ปกติเราจะคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรากันแดดได้นะ เราก็ใช้ครีมกันแดดไปซะก็จบ โอเค มันก็จบนะมันจบไม่สนิท ถ้าเกิดว่าเราป้องกันการเกิดพิษของมันได้มันจะดีขึ้นมา ตัวนี้ค่ะ มันชื่อว่า Day เอาใหม่ มันชื่อว่า Sun Detox Day Serum ค่ะ เป็นส่วนผสมของ astaxanthin รู้มาว่า เป็น astaxanthin อันเดียวของเมืองไทยเลย คือคนทำเนี่ยเขามีความรู้มากเลยนะคะ astaxanthin เนี่ยมันก็จะเป็นตัวมิตรกับผิวเราเลย ปกป้องผิวเรา ป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระจากแสงแดดนะ เพราะฉะนั้นริ้วรอยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมันก็จะเป็นไปด้วยดีริ้วรอยไม่เกิดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเป็นไปด้วยดี เพราะว่าอนุมูลอิสระมันทำลาย DNA ไปจนถึงข้างในนะทำให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนมันทำได้น้อย ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันป้องกันพิษของแสงแดด เพราะฉะนั้นเราก็จะทามัน ก่อนที่จะถึงครีมกันแดด ครีมกันแดดก็ยังต้องทานะ แต่ทานี้ก่อนเพื่อที่ว่าฉาบมันไว้ แล้วก็ครีมกันแดดทับ แล้วก็แต่งหน้าตามปกติ ที่เหลืออีกหนึ่งปั๊ม เราก็ ไป ทาตัวก็ได้แล้วก็ทาผมก็ได้มันจะเป็นเซรั่มเนื้อทับทิมแบบนี้ค่ะสีส้มๆสีน่ารักอยู่พอเวลาทาไปมันก็จะแบบเนียนๆไม่มีอะไรค่ะไม่ตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรทาได้หมดเลยทั้งหน้าทั้งคออะไรเงี้ย แล้วก็ลูบผมได้ด้วยเนาะทีนี้เราก็มาสรุปกันนะจ๊ะว่าสิ่งที่มันทำให้เราเกิดริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยมันก็คือพระอาทิตย์มันก็คือหลอดไฟมันก็คือความร้อนจากการทำกับข้าวนั่นเอง เพราะฉะนั้นป้องกันไว้เถอะค่ะป้องกันด้วย Sun Detox Day Serum ของTROYAนะคะตัวนี้มิกแนะนำเพราะว่ามิกอ่านส่วนผสมแล้วในฐานะที่เรียนวิทยาศาสตร์ชะลอวัยแล้วมิกว่ามันดีงามมากๆเลยมี astaxanthin ด้วย ช่วยปรับผิวหน้าให้เรียบเนียนกระจ่างใสไม่ถูกทำลายจากมลภาวะต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่ออนุมูลอิสระไม่ทำลายผิวเรากระบวนการสร้างคอลลาเจนก็จะเป็นไปได้ดีค่ะขอให้มีผิวหน้าที่สวยใสกันทุกคนและมีคำถามอะไรมาฝากไว้ได้นะคะบ๊ายบาย